สวัสดีกัริยาณิมิตรทุกท่านยินดีทุกท่านเข้าสู่การทํานายดวงสตาร์และวาสนาเพื่อเป็นการน้อมรับคําทํานายเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูแห่งความโชคดีเปิดประตูแห่งเงินลลานจงกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อให้กระแสะเงินสดถาถมเข,าขา้าหาและเพื่อเป็นการน้อมรับคําทํานายเพื่อให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงทิมพความปรารถนาของท่านลงใต้คอมเมนต์ แล้วแม่หมอจะช่วยภาวนาให้คำปถนาของท่านนั้นเป็นจริงโดยไวสุดเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายร่วมกับดาวเสาท่านผู้เกิดเวลาสีสิงได้รับอิทธิพลแสงสว่างจะช่วยหนุนในเรื่องของการเงินจะมีรายได้เข้ามาในหลายช่องทางจากงานประจําและงานเสริมละตัวของท่านนั้นจะได้จับเงินก้อนโตจากโชคกล้าบอยความรวยจะเข้ามาอยู่ในตรงหน้าในเดือนมีนาคมนี้คือช่วงแห่งการโปรัพย์รับโชคเลยก็ว่าได้ เงินจะหลังห่งไหลเข้ามาเทเข้ามาโดยไม่ขาดสายและดวงดาวยังมีอิทธิพลในเรื่องของการงานของท่านผู้เกิดในราศีสิงห์อีกด้วย mm hmm. เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายร่วมกับดาวเสารดวงมาฟ้าเปิดเปรียบดังเหมือนแสงสปอตไลท์แห่งความสําเร็จสายเข้ามาในชีวิตของท่านผู้เกิดในราศีสิงห์กำลังจะเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหลังจากที่ตัวของท่านนั้น ได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับการเสริมดวง,ดวงเสริมบุญเสริมวารมีเมื่อได้รู้แล้วแทบช็อกสาเหตุที่ตัวของท่านนั้นไม่ร่ำรวยกับเขาสักทีมันคือเรื่องมหัศจรรย์เมื่อได้รับฟังแล้วห้ามตกใจเป็นเด็ดขาดเปิดความลับดวงตามหาเศรษฐีเงินล้านสำหรับใครท่านใดก็ตามดวงตา์ของตัวท่านนั้นถึงข่าวแล้วที่ตัวของท่านนั้นจะบอกลาความจนไปเสียทีความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เงินล้านเงินก้อนโตจะหล่นทับหลังจากที่ตัวของท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้วันนี้เป็นต้นไปดวงสตา์เปิดวาสนาเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดการเงินและการงานของตัวท่านที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ชีวิตของตัวท่านนั้นจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเอาอะไรมาสุดก็ยหยุดความร่ำรวยของตัวท่านไม่อยู่ตัวของท่านนั้นเปรียบเสมือนแม่เหล็ก ดึงดูดโซ่ลาบดึงดูดเงินทองดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องเปิดทางเปิดดวงตามหาขุมทรัพย์ให้ตัวของท่านนั้นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นโคตรมหาเศรษฐีหลังจากวันนี้ผ่านพ้นไปตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเกิดความสำเร็จและลุ่งเรืองมีแต่ความจเจริญก้าวหน้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าคนทั่วไปถึงร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียวดวงสตาร์ชีวิตจะพลิกจากร้กยา,กายกลายเป็นดีจะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีกลับกลายเป็นดวงของมหาเศษรษฐีหน้าใหม่ในสังคมจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนจากการถูกหวยรวยเบอร์จากการถูกรอตตอรีรางวันที่หนึ่งจะได้จับเงินแสนโกยเงินล้านอย่างแน่นอน หากว่าตัวของท่านคนใดที่มีเชื่อนั้นห้ามลบหลู่เป็นเด็ดขาดสวัสดีกัลยาณนมิตุกท่านท่านผู้มีบุญและบารมียินดีทุกทุกทารเข้าสู่การทำนายดวงสตาร์และวาสนาสำหรับท่านคนใดก็ตามที่จะฟังคลิปนี้วันนี้ตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงการเสริมดวงเสริมบุญเสริมบารมีและตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูแห่งโชคลาภลอย และตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้ถึงสามเคล็ดลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่าคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนายแต่ให้คิดว่านี่คือพรที่มากับดวงแล้วน้อมจิตอธิษฐานข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญข้าพเจ้าเนี่ยคือมีความมั่งคั่งและความร่ำรวยคำทำนายดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน หลังจากที่ตัวของท่านฟังคลิปนี้ให้จบภายใน3าวันเวันอย่างแน่นอนและตัวของท่านนั้นห้ามเลื่อนผ่านคำทำนายนี้เป็นเด็ดขาด50าสิบปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นมีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้วและเพื่ออยากสนับสนุนต่อยอดความเมตตาต่อยอดบุญเพื่อให้บุญบารมีของตัวท่านนั้นแผ่ไพศาล จงกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปนี้เอาไว้ตัวของท่านนั้นจะได้รับบุญบารมีที่เหลือลน้นและต่อจากนี้ไปตัวของท่านนั้นจะได้รับรู้การไขความลับที่จะทําให้ตัวของท่านนั้นร่ํารวยเป็นเศรษฐีเงินล้านร่ํารวยแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นก่อนอื่นที่ตัวของท่านนั้นจะไปรับสมรับฟังเราขอให้ท่านทําจิตใจให้สบายและผลายแล้วเปิดคลิปนี้ดังๆเพื่อให้กระแสงเงินล้านวิ่งเข้าหา ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงอยากคิดว่านี่เป็นแค่คำทำนายแต่ให้คิดว่านี่คือพรที่มากับดวงแล้วจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนแล้วน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและความร่ำรวยและจงเชื่อพร้อมศรัทธาในคำทำนายแล้วคำทำนายดีๆนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้เดือนนี้แล้วให้ตัวของท่านนั้นรีบเซ็กด่วนดวงของท่านตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีดวงของท่านนั้นน่าตกใจเป็นอย่างหนักนักโหราศาสตร์สื่อดังจากทั่วทมุมโลกได้ทักออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวของท่านนั้นดวงการงานและดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกําลังจะพุ่งและลุ่งอย่างหนัก ดีหมดทุกสิ่งดีหมดทุกอย่างดีแบบก้าวกระโดดดีแบบที่ตัวของท่านนั้นตั้งตัวกันแทบไม่ทันดวงของท่านนั้นไม่ว่าจะทําอะไรก็จะดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างดีแบบลังไม่หยุดสุดไม่อยู่เลยทีเดียวนับตั้งแต่ท่านได้ฟังคลิปนี้วันนี้ให้จบดวงของท่านจะเปลี่ยนแปลงจากดวงร้ายๆกลับกลายมาเป็นดวงดีจะเปลี่ยนจากดวงที่ไม่เคยได้ไม่เคยมี กลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีดวงดีในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอนจากในเมื่อก่อนดวงของตัวท่านนั้นทําอะไรก็ไม่เคยจะสําเร็จนับจากวันนี้เป็นต้นไปเงินทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็จะหลั่งไหลเข้ามาเทเข้ามาเทวดาไม่ว่าจะอยู่ชั้นฟ้าไหนก็จะลงมาปกปักรักษาและคุ้มครองไม่ว่าในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะมีโครคภัยไข้เจ็บอะไรก็จะหายหมดทุกสิ่งหายหมดทุกอย่าง และตัวท่านนั้นเป็นคนที่โชคดีที่ได้ฟังสําหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ชีวิตของท่านนั้นตกฐานดวงมหาเศรษฐีแล้วหลังจากวันนี้ผ่านพ้นไปและได้ฟังคลิปนี้ห้ามตกใจเป็นเด็ดขาดเพราะตัวของท่านนั้นมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเงินล้านเมื่อหมอดูเปิดคำทํำนายความลับของสวรรค์และโชคดีที่ได้ฟังสำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้วันนี้ ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางด้วยความปลอดภัยหมู่มารไม่ว่าจะอยู่ในนรกขุมไหนก็ไม่กล้าที่จะมาเบียดเบียนอีกต่อไปแล้วและตัวของท่านนั้นโชคดีที่ได้ฟังการไขความลับของสวรรค์การทำทำนายความลับของสวรรค์นี้สิ่งที่ตัวของท่านไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นสตาชีวิตของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าอุปกรรมเก่ามาถึงแล้วเคาะเข็นจะหมดไป สตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่ในเดือนนี้ได้เลยโชคครั้งยิ่งใหญ่จะหล่นทับชีวิตจะถึงข่าวรวยจะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ขอให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวและเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีสำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าชีวิตของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่เข้ามานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านนั้น จะเปลี่ยนแปลงอย่างหนักแน่นอนความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาแทนที่สำหรับท่านคนใดก็ตามที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้คำเดียวเลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักกำลังจะพุ่งและลุ่งขึ้นแรงอย่างหนักแต่ถ้าหากใครคนใดที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าท่านพลาดอย่างหนัก แต่ถ้าหากใครที่ไม่เชื่อนั้นห้ามลบลูเป็นเด็ดขาดให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งเพื่อเป็นการน้อมรับคำทำนายและถ้าอยากให้สิ่งชั่วร้ายนั้นออกไปจากชีวิตจงแช์คลิปนี้ออกไปให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงที่คอยสุดดึงให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำให้สิ่งชั่วร้ายนั้นหายออกจากชีวิตจงแช์คลิปนี้ออกไป และจงกดติดตามเอาไว้เพื่อให้กระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสกุลนรกเพื่อให้ตัวของท่านที่ได้ฟังคลิปนี้กดติดตามและร์คลิปนี้ได้รับความโชคดีไปตลอดชีวิตให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่เงินมีแต่ทองไหลเข้ามาเทเข้ามาจากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกําลังจะพบกับความโชคดีเงินก้อนใหญ่งานก้อนโตโอกาสใหม่ๆกําลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะหลุดพ้นจากความลำบากกากรรมต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ท่านไม่เคยได้ท่านก็จะได้สิ่งที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีดวงของมหาเศรษฐีเงินล้านมาถึงมือของท่านแล้วบอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้นั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและให้โชคจะได้ลาบก้อนใหญ่ลังไลเข้ามา ตัวของท่านนั้นจะมีเกณฑ์เป็นโคตรมหาเศรษฐีจะมีเงินและทองหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุดไม่ยัง้งให้ตัวของท่านนั้นได้รับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัวเปิดกระเป๋ารับเงินล้านได้เลยสวัสดีค่ะท่านผู้มีบุญและบารมีท่านผู้มีเมตตากรุณาสูงเมื่อนักโหราศาสตร์และหมอดูชื่อดังจากทั่วทมุมโลกได้เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ที่เก่าแก่และมั่นยําที่สุด ได้ทํานายทายทักเกี่ยวกับตัวของท่านเอาไว้ว่าตัวของท่านนั้นคือเทพเทวดามาแต่สวรรค์ชั้นฟ้าลงมาเกิดเพราะเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงและหมอดูโบราณหลายสำนักที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือได้เปิดนิมิตท,ที่เมนยําอยางกับตาเห็นว่าครั้งหนึ่งแล้วตัวของท่านนั้นเป็นเทพเทวดาลงมาจุติในโลกของมนุษย์ลงมาเพื่อจะทำบุญอันใหญ่หลวง ทำบุญที่ได้บุญบารมีอันมหาศาลด้วยการถวายสังฆทานพระพิสุสงเพื่อมาจำศีลภาวนาเมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้แล้วตัวของท่านนั้นจะเป็นคนมีบุญมีวาสนาเพราะบุญที่ตัวของท่านได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตชาติถึงแม้ว่าในตอนนี้ตัวของท่านนั้นยังลำบากอยู่ เมื่อตัวของท่านนั้นฟังคลิปนี้ให้จบแล้วดวงสตาร์ของท่านจะเปลี่ยนจากล้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอนและนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไปสตาร์ชีวิตจะพลิกผันจากดวงร้ายกลับกลายเป็นดวงดีจะเปลี่ยนจากชีวิตที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีกลับกลายเป็นดวงของมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนจากอะไเมื่อก่อนเรื่องของเงินเงินทองทองที่เคยขัดสนและฝืดเคืองอยู่บ้างนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป การงานและการเงินของท่านนั้นจะดียิ่งดีแบบทวีคูณเลยทีเดียวจนทำให้ตัวของท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ตนเองและคนในครอบครัวแถมยังได้นำเอาเงินก้อนนี้นั้นไปซื้อบ้านหลังใหม่ซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงได้อีกด้วยนับตั้งแต่ตัวของท่านฟังคลิปนี้วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ง่ายได้ดังกับวว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ง่ายได้แบบผิดสังเกตจนทำให้ตัวของท่านนั้นตกใจดวงการงานดวงการเงินดวงของความรักของตัวท่านนั้นกำลังจะพุ่งและลุ่งแบบสุดๆไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเป็นข้าราชการงานหลวงก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่นงานเสริมก็จะทำเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาลงานข้างหลังหรือว่างานข้างหน้า ก็จะรุ่งและพุ่งแรลงอย่างหนักไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขายสิ่งใดก็จะเกิดความสำเร็จหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่างและที่สำคัญที่สุดปัญหาต่างๆที่ตัวของท่านนั้นได้ประสบพบเจอในเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าปัญหานั้นจะมาในรูปแบบไหนก็จะคลี่คลายและจางหายออกไปในที่สุดแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้น ยังรู้สึกว่าทำอย่างไรดวงก็ยังไม่ดีแม่หมอขอแนะนำอย่างนี้เลยว่านำเอาเคล็ดลับนี้ไปทำตามตัวของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จและล่ารวยตั้งแต่อายุอย่างน้อย6เคล็ดลับนี้เป็นการเปิดดวงเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเปิดประตูแห่งความโชคดีเป็นการเบิกเอาบุญเก่าออกมาหนุนให้ชีวิตของท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง6เคล็ดลับนี้ตัวท่านเองอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อน เมื่อตัวของท่านนั้นได้รับรู้เลยได้รับฟังถึง6กค็ดลับนี้ไปแล้วจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นร่ารวยอย่างท่านตาเห็นและชีวิตของตัวท่านนั้นจะดีแบบก้าวกระโดดดีแบบทวีคูณเมื่อตัวของท่านนั้นได้ทำตาม6กค็ดลับดังต่อไปนี้ชีวิตของตัวท่านเมื่อทำอะไรลงไปแล้วก็จะเกิดความสำเร็จและ,จะเจริญรุ่งเรืองเงืนไหลนองทองไหลมาไม่ว่าจะเป็นการค้าขายก็ดีงานประจำก็เด่น บุญวาสนาจะมาแบบไม่รู้ตัวถ้าหากว่าตัวของท่านพร้อมแล้วไปเริ่มเคล็ดลับข้อที่หนึ่งได้เลยเคล็ดลับข้อที่หนึ่งนี้ก็คือการรักษาศินห้าสำหรับในข้อนี้จะทําให้เหล่าเทพเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงคอยปกปักรักษาและจะทําให้ตัวของท่านนั้นมีดวงสตา์มหาโพกซัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทองดวงสตา์ชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี สำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนั้นก็คือในเมื่อใดที่ตัวของท่านนั้นได้ทำบุญหรือทำทานไม่ว่าบุญนั้นจะเป็นบุญเล็กหรือบุญใหญ่ให้ตัวของท่านน้อมจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินรู้หรือไม่รู้ก็ตามขอให้หยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกันเคล็ดลับในข้อนี้สิ่งชั่วร้ายที่คอยสุดดึงตัวท่านเอาไว้ปลดปล่อย และจะทําให้ตัวของท่านนั้นหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งยิ่งขึ้นเคล็ดลับข้อที่3นั่นก็คือการขอขมาลาโทษกับพ่อแม่กับปิดามารดาสําหรับเคล็ดลับในข้อนี้จะทําให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค้าขายสิ่งใดก็จะเกิดความสําเร็จมีแต่เงินมีแต่ทองชีวิตสามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ สำหรับเคล็ดลับข้อที่4นั้นก็คือการนั่งสมาธิในทุกๆวันสำหรับเคล็ดลับในข้อนี้ทำให้พวงเทพและเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงลงมาสถิตยอยู่ในตัวทำให้เป็นคนมีดวงตาและวาสนาสูงและมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์มีโอกาสที่จะถูกถลอตลีรางวันที่หนึ่งมีโอกาสเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ต้องทำอะไรก็รวยได้ เคล็ดลับข้อที่5นั่นก็คือการไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนสําหรับเคล็ดลับในข้อนี้ให้เหล่าเทพเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงสตาร์การงานและการเงินทำให้ตัวของท่านนั้นมีดวงสตาร์เงินล้านมีดวงสตาร์แห่งความโชคดีทำอะไรก็แล้วแต่ทำเพียงเล็กน้อยแต่สิ่งที่ได้จะมากมายมหาศาล ลอตลี่แค่ใบเดียวก็มีสิทธิถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างง่ายดายไม่ว่าจะปิดตลับจับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหายอยู่ดีสำหรับเคล็ดลับข้อที่6เคล็ดลับข้อสุดท้ายก็นอนทุกๆวันให้กราบพระสามครั้งแล้วกล่าวคำว่าขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดดวงของความรักจงเปิดประตูเงินจงเปิดประตูทองจงเปิด เปิดกว้างความโชคดีความโชคโดีวิ่งเข้าหาดังปาฏิหาริ์คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมวังดังปาถนาทุกประการขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือจ่ายเหลือเก็บแบบไม่ขาดมือมีเงินใช้โดยไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินและขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้น เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเหล่าเทพเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้านั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นขอให้ร่างกายของข้าพเจ้านั้นมีแต่สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไปจนถึงสิ้นอายุขยของข้าพเจ้าด้วยเถิด และขอให้เจ้ากรรมนายเวรหยุดจากการจองเวรจองกรรมต่อกันและกันและขอให้หมู่มารทั้งหลายทั้งปวงจงแพ้ภัยตัวเองและใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จนจบอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุมาสามครั้งและอย่าลืมพิมพ์คำปาถนาของตัวท่านไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสร้างปฏิหาริย์ให้แก่ตัวของท่านเองและชีวิตของท่านนั้นจะสมดังปาถนาดังตาเห็นอย่างแน่นอน